ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบามีกับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ล่มพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องผมครับพี่น้องสังเกตดีๆสิได้ยินเสียงสนูวาวแล่นวาวกันเดือนสี่เดือนห้าพี่น้องผม โลกคู่มือมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โลกคู่มือมันเปลี่ยนไปแล้วแล่นวาวกันเดือนสี่เดือนห้าบ่าวมีก็ฮอกก็เคยพ้อพี่น้อง เสียงสนูวาวว่ามีตื่นขึ้นมาตกใจพี่น้องผมตีสามกว่ากว่าพี่น้องเอ้ยเฮาฟ้าวเฮารีบเฮาไปเบิ่งหนูอยู่กอไผ่ก่อนั่นมันสิเป็นจังได แต่ว่าลมแนวนี้แต่เก่ามันบ่ออกหนูกอไผ่มันย้านเพราะว่ากอไผ่มันสิลั่นเอียดราดเอียดราดเอียดราดบ่ล่ะกอไผ่มันหากันพี่น้อง บ่ออกหน้าแต่เก่า <coughs> แต่ว่าก็บ่แน่ แต่ว่าก็บ่แน่ต้องไปเบิ่งกัน เพราะว่ามันบ่มีหยังสิเซอร์ไพรส์บ่มีหยังสิช็อกบ่าวมีแล้วก็บ่มีหยังสิเฮ็ดให้บ่าวมีประหลาดใจได้กว่าอิหยังไปอีกแล้วพี่น้องผม เฮ็ดใจให้ชินแล้วก็ชาไปแล้วพี่น้องที่เห็นคลิปเห็นใดก็ ก็เห็นไปพร้อมบ่าวมีนั่นแหละยิ้มรับเด้บ่แม่น เอ๊ะเจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้วบ่าวมีต้อง ต้องหน้าบูดหน้าบึ้งต้องร้องไห้เสียใจใส่มันก็บ่แม่นพี่น้องผมบ่าวมีก็ คนเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube ให้พี่ให้น้องได้ให้ความสุขพี่ความสุขน้องพี่น้องก็ให้ความสุขบ่าวมี เฮาสิถิ่มสิปากันก็มันก็จั่งใดสิไป ฟูมฟายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือว่า ร้องไห้เสียใจมันก็บ่แม่นพี่น้องผมบางเหตุบางการมันก็ต้องยิ้มรับน้อมรับคำติชมแนะนำเข้ามา บ่าวมีบ่เคย บ่เคยลืมบุญคุณพี่หรือลืมบุญคุณน้องหนึ่งไลค์หนึ่ง วิว นั่นก็คือบุญคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าบ่มีวิวหนึ่งมันก็บ่มีร้อยวิวพี่น้องบ่มีร้อยวิวมันก็บ่มีพันวิวนะ มันเป็นแนวนั้นให้เข้าใจบ่าวมีนี่เด้อครับเด้อไอ้ผู้ที่ ติชมแนะนำเข้ามาบ่าวมีสุดสุดซึ้งใจอีหลีขอบคุณหลายๆครับที่มาก็สิได้ เฮ็ดให้มันถูกใจพี่ถูกใจน้องนั่นล่ะครับแต่ว่าสิเฮ็ดให้ถูกใจทุกทุกท่านเลยนี่ก็อาจสิเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดให้ได้เบิดทุกคนทุกท่านทุกท่านที่แนะนำมาเว้ามาก็สิเฮ็ดเบิดล่ะพี่น้องผมเอ้าบ่พูดพร่ำทำเพลงไปลุยกันพี่น้องผม หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสิดีขึ้นแล้วก็ให้มันได้มื้อนี้มันจบมื้อนี้ซะหนูตัวนั้น ว่ามีเมื่อยเหลือเกินสินำมันแล้วก็ท้อแท้ เริ่มท้อแท้น่ะนะแต่ว่าก็หยุดบ่ได้ต้องไปคือเก่าไปพี่น้อง แต่เก่าลมมันบ่ออกมันเป็นแนวใด ลมแปลกๆพี่น้องผม เป็นลมหนาวแบบ หนาวเย็นเยือก ซึ่งพี่น้องควรจะนุ่งผ้าหนาๆห่มผ้าหนาๆด้วยครับเด้อ บ่ามีว่าอันตรายอยู่ได้แบบนี้ มันหนาวเกิน ที่แรกว่าสิถอดเสื้อตามใจ เอฟ ซี ที่บอกว่าคือว่าถอดเสื้อแน่ว่าซั่น ว่าสิถอดเสื้อบาดนี้รู้สึกว่ามันหนาวพี่น้อง บ้ามีรู้สึกได้เลยว่าหนาวแห้งเย็นนี่ โอ้อีหลีพี่น้องผมมันคือจัง อากาศมันเป็นแนวนี้ได้จังไดบ่ามีก็บ่ฮู้แต่ว่าคือจังเดือน คือจังเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองไปจังซั่นนี่เดี๋ยวนี้อากาศ โอ้โหเว้าตรงๆเลย ไปพี่น้องผมลุยบุกกันต่อ บ่ได้ยินเสียงกับพวกกับยะวากันนะครับแล้วขันโชคหมานหำโปงเหลียวเห็นหนูก็ได้ตัวนี้คือทุกวิถีทางว่าแต่ได้ตัวมันมาเฮาก็น่าสิพึ่งพอใจกันแล้วนะครับเนาะ ตาแดงๆแมวพี่น้องผมแมว แมวคืออยู่ในกอไผ่ นั่นพี่น้องเห็นหน่วยตาบ่ นั่น เฮ้ยเห็นบ่ โอ้ยแล้วมีแต่แนวแปลกๆไว้กอไผ่ก่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเบิ่งก่อน แต่แนวแปลกๆพี่น้องเห็นหน่วยตานำกันพี่น้องว่าหั่นเนาะ ตาเหลี่ยมเมาๆอยู่ กลางกอไผ่เลย เป็นแมวนั่นแหละคือพี่น้องเป็นแมวนั่นแหละคือ เลียนออกไปทางผุนบ้ามีเลี้ยวทัน มันกอไผ่มันลั่นลมมันแห้งพี่น้องหนาวพร้อม มันบ่ออกเด้อ แต่ว่าจันบ่ลั่นเด้อพี่น้องเด้อจันบ่ลั่น นั่นเดี๋ยวเห็นนำกันอยู่นะครับเนาะ จันบ่ลั่นพี่น้องผม โอ้หนาวคักลมหนาวครับคือจังฝนสิตก ของนี่ก็บ่เข้าพี่น้อง ไปไปไปหม้องอื่นก่อนพี่น้องผมไปหม้องอื่นก่อน ไปหม้องอื่นก่อน น่าสิเป็นแมวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฟันธงว่าแมวนั่นล่ะไป อยู่แปลนปานนี้อีเห็นมันบ่ออกมาดอกมันเป็นไปบ่ได้ โอ้หนาวว่าแม่น้ำแข็ง บ่ยังบ่พี่น้องจักตัวแต่เก่าสองตัวนะหนู อยู่กับไผ แต่ว่าเพิ่นว่าลมแนวนี้หนูมันบ่ขึ้นกอไผ่เด้พี่น้อง มันย้านกอไผ่มัน หากกันดังเอียดอาดเอียดอาดแม่นบ่ล่ะหนูมันบ่กล้าขึ้น ธรรมชาติของมันเลยครับ บ่ได้หนูก็ได้กบบ่ได้กบก็ได้ปลายังดีเนาะพี่น้องเนาะจักโตมื้อนี้ไปไปลุยกัน ฮ้ายมันหนาวเย็นเยือกแบบ หนาวอีหลีนี่แม่พี่น้อง ขับรถแทบสิกำพวงมาลัยบ่ได้เลย หือ บ่าวมีวื้อกับพวกใส่หยังพี่น้อง คือบ่ดิ้นบ่ได้ คือบ่ดิ้นบ่ได้พี่น้องผม ข้อหนึ่งบ่าวมีบ่ได้ลีลา ข้อสองถูกบ่ถูกบ่รู้แต่ว่าข้อสาม ห้าสิบห้าสิบบ่รู้ว่าอิหยังแต่ว่าตาแดงนั่นล่ะเท่านั้นเองบ่าวมีก็วื้อเลย เพราะว่าบอกพี่น้องแล้วว่าเฮ็ดหยังได้เฮ็ดนะพี่น้องฮะ กองหนึ่งอยู่นี่บ่แม่นบ่ กองข้าวกองหนึ่งอยู่นี่ บ่เห็นกองข้าว เห็นบ่พี่น้องมันอยู่เลิกเดี๋ยวบ่าวมีสิส่องกล้องเข้าไปก่อนให้พี่ให้น้องได้เป็นผู้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันมานก็มานนำกันพี่น้องผม บ่าวมีส่องกล้องเข้าไปคันเห็นก็บอกบ่าวมีเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันอยู่เลิกเดี๋ยว เห็นบ่พี่น้องผม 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 โอ้ย เห็นบ่พี่น้องผม เห็นบ่พี่น้องผม บ่าวมีบางใหญ่จังหน่อยบ่าวมีบางใหญ่จังหน่อย เห็นบ่พี่น้องผม เห็นบ่พี่น้องผม จังใดดีวะ คันวื้อแล้วบ่หาบ่ได้ก็ ถืกพี่น้องจ่มอีก เป็นจั่งซี้ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวมีจงยาแป๊บนึงคันไปทำลายไม้เลยก็บ่ได้พี่น้องผมคันเที่ยบ่ถูกคันทำลายไม้เลยมันบ่ดิ้นอย่างนี้ คันทำลายไม้เลยก็คือมือใหม่บ่ได้วื้ออีกพี่น้องผม แป๊บเดียวแป๊บเดียวบ่าวมีส่องหาดีๆก่อน ไปพี่น้องผมไปลุยกันต่อ เช็คแล้วเช็คแล้ว เช็คแล้วอยู่พี่น้องผมอยู่ แต่ว่าประเด็นคือ คันเฮาเอาแล้วม้าง จั่งซี้ มันก็พังไม้น่ะนะเพราะว่าบ่าวมีอ้อยไว้นี่กองหนึ่ง อ้อยไว้นี่อีกกองหนึ่งน่ะนะคันเป็นหนูเท้านี่ มันสิ มีหลายโตเนาะพี่น้องเนาะต้องเข้าใจนำเดี๋ยวค่อยๆเอา พี่ โตมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องผมว่ามันสิตัวน้อยเอาใส่ละ เบิ่งนำกันพี่น้องผมว่ามันสิตัวน้อยโอ้ยว่ามีว่ามันหนูเท้าพี่น้อง ว่ามีว่ามันหนูเท้าเบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้องผม เบิ่งเอา มันบ่เท้าซะแล้วพี่น้องผมบักเอฟพี่น้องผม บักเอฟเด้อพี่น้องนะ บักเอฟพี่น้องผม บักเอฟพี่น้องผม บักเอฟเลยพี่น้องผมจัดไปกับบ่าวมีหนูยานเนาะพี่น้องเนาะ จัดไปกับบ่าวมีหนูยาน เอาคิดไว้คิดไว้ อุ้ย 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 อุ้ยพี่น้องผม อุ้ยพี่น้องผม นี่บ่อยากทำลายไม้ แต่ป่านนี้ยังห้องฮีห่าอยู่ แผลสวยพี่น้องผมแผลสวยเนาะพี่น้องเนาะ จองกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ แผลนี่ บ่มีให้ ได้กันง่ายๆพี่น้องผมบักเอฟ หางสวยลำโตงามพี่พี่น้องผม พี่อูดรูดเลยพี่น้องผม พี่อูดรูดเลย จัดไปกับบ่าวมีหนูหยาดเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้องผม ผาดงามๆกันนะ โอ้โห โอ้หนูแต่ละตัวหลังๆมานี่คุ้มพี่น้อง หนูแต่ละตัวหลังๆมานี่คุ้มพี่น้องผม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่แล้วก็ คุ้ม ใส่คำว่าคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดไปล่าหนูก็ไปต่อพี่น้องผม ไปล่าหนูก็ไปต่อเลย จัดไปพี่น้องผมจัดไป กับบ่าวมีหนูหยานเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้องผมสุดยอดขอบคุณครับไปต่อพี่น้องผม หลอนพี่น้องผมหลอนเด้อครับเด้อนะ ดวงเบ็ดเฮา หลอนพี่น้อง โอ้เบ็ดหลอนเป็นตะเงิดแท้ อืม หลอนเสย ว้าว ปลาเข็งตัวทอสองนิ้วนี่ก็หลอนพี่น้อง มันเป็นตะเงิดแท้ บ่มีปลาค่อใหญ่บ่แถวนี้ส่องเบิ่งกันนะบาด อืมบ่าวมีเห็นตัวอีหยังตาแดงๆลอยเข้ามาหาตาฝาดดีคันแนว เดี๋ยวสิพาเบิ่งที่เด็ดพี่น้องผม หลอนอีกบ่หลังนี้ก็ได้พี่น้อง หลอนอีกอยู่บ่ คือนิ่งแท้ เมื่อวานคืนวานสวบกบอยู่กลางไอ้อยู่กลางกอบัวโอ้ยบ่าวมี เกินตกใจ อืม ไป ไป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  คือบ่ลอยมาอีกแน่มื้อนี้ ไปพี่น้องผม <coughs> ประสบความสำเร็จแล้ว นี่แหละตัวที่สิบเอ็ดของบ่าวมี ตัวที่สิบเอ็ดของบ่าวมีเลยครับเด้อในหมายนี้ แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่พี่น้องผมบ่าวมีว่าเหลือเต็มที่ก็บ่เกินสองตัว ยังเหลืออยู่ เต็มที่บ่เกินสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ว่าบ่มีเบ็ดปลานำบ่าวมีบ่มาเด้ ร่องรอย นี่แหละครับเอียดอาดเอียดอาดแนวนี้นูนบ่ขึ้นดอก อยู่กับไฟเนาะครับพี่น้องเนาะตามสเต็ปมันก็ต้องย่านล่ะพี่น้อง มันต้องย่านล่ะ ร่องรอยที่เฮาได้ถากได้ทางไป ยังมีความหลงเหลืออยู่พี่น้อง แต่ว่าก็เหม็น กลิ่นขี้หนูแท้เดะบาดนี้ อืม อืม คันยังก็เงือตายแล้วเว้ย อ๋อ ไปพี่น้องผมท่ามกลางบรรยากาศอันหนาวเหน็บ กลับไปกอไผ่ กลับไปกอไผ่พี่น้องผม แค่อยากบอกเหตุผล ง่ายๆ เอาครับพี่น้องผม <coughs> อำลาพาจากพี่น้องไปกับหนูตัวนี้แหละพี่น้องผม เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมทุกแรงกำลังใจที่มีให้ช่องน้อยๆช่องนี้ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาตีสามกว่า ว่าสิมาสั่นโวหนูกับไผมันก็บ่คือดอกมันลมมันหนาวมันบ่ออก ดังที่บ่าวมีบอกเฮ็ดกับไว้จักกับกะสร้างคันเอาไปไว้หม้องหันมันแห้งบ่ออกมากินข้าวเลยพี่น้องมีแต่หนูน้อย คือจังมันฮู้ว่าสิมีหยังนี่นะ บ่าวมีก็ บอกบ่ถือว่าเป็นย้อนหยังก็ทำว่าเบิ่งนำกันมื้ออื่นบ่าวมีอาจสิพามาเบิ่งว่ามันมีร่องรอยหยังปกติสิเข้ากองเข้าคู่มื้อรับรองว่าบ่ออกมาแท้มื้อนี้ คันมันฮู้ว่ามีกับเด็ก คันมีกองเขายังพอได้เห็นหน่วยตามันยังอาจสิวัดใจห้าสิบ ห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะก็ให้เข้าใจตามนี้แต่ว่าบอกมาบ่าวมีก็เฮ็ดนำนะครับ บ่าวมีก็เฮ็ดนำเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมว่าเออมันเป็นจังได เอา คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้บักเอฟอยู่ สะใจพี่น้องผม <laughs> ครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ่พลาดพี่น้องผมนี่ตัวที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อกับไม้นี่ สุดยอดอีดีไม้นี่ สิ่งที่เฮาบ่ได้ก็คือบักตาแดงๆนั่นแหละเฮ็ดจังได๋จั่งสิได้บักตาแดงๆนั่น